สนามบินเขาใหญ่มากแม่เจ้า ไกลสุดลูกหูลูกตานะคะ เดี๋ยวต้องมาออกตั๋วใหม่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปต่ออีก flight หนึ่งนะคะ เป็น flight อิสตันบูลไปทบิลิซีนะคะ ก็ต้องมาซื้อตั๋วที่ Turkish Airlines นะคะ เคาน์เตอร์ของ Turkish Airlines นะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับส่วนของ International Transfer ตรงนั้นเลยนะคะ ก็คือเดินตามป้ายมาหาคำว่า International Transfer นะคะ จะเป็นสีแดงๆ ก็จะเห็นป้ายตรงนี้นะคะ จะเป็นสีแดงๆ เพื่อนๆก็ตามมาเลย แล้วก็พอมาถึงนะคะ ตรงที่เป็นของ International Transfer ก็ให้หันมาตรงข้ามนะคะ ก็จะเจอเป็นเคาน์เตอร์นะคะ Turkish Airlines เพื่อออกตั๋วใหม่นั่นเองครับ ตรงนี้นะคะที่แป้งบอกว่าพอเราเดินมาตามป้ายก็จะมาถึง International Transfer นะคะ ซึ่งตรงข้ามก็จะเป็นเคาน์เตอร์ของ Turkish Airlines นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็หาง่ายมาถึงก็สมมติว่าออกตั๋วได้แล้วได้ตั๋วมาเหมือนแป้งเราก็ให้กลับมานะคะที่นี่นะคะ เพื่อที่จะเข้าตม International ของเขานะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เรานะคะไปต่อคิวนะคะรอ issue ตั๋วนะคะ ก็ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ เป็นตั๋วของ Turkish Airlines นะคะ ซึ่งเดี๋ยวนะคะเราจะเข้าไปใน gate ตรงนี้กันนะคะ เป็น transfer เดี๋ยวแป้งจะถ่ายให้ดูอีกที เพราะว่ากล้องตัวนี้มันอาจจะยังไม่โฟกัสนะคะ ก็คือจากที่เห็นเมื่อกี้ก็คือแถวอะค่อนข้างจะยาว แล้วก็แป้งรู้สึกว่ามาที่เนี่ยเป็นรอบที่สองนะคะ ที่เคาน์เตอร์ตรงเนี้ยเขาจะดีลกับคนที่มันมีปัญหาหมายถึงว่าคนที่มีปัญหาเรื่องตั๋วต่างๆ คนที่แบบว่าต้องใช้เวลาในการคุยกับเจ้าหน้าที่ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่มาที่นี่นะคะ แล้วก็ต้องมา issue ตั๋วต้องมาออกตั๋วที่นี่ก็อาจจะต้องเผื่อเวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีค่อนข้างจำกัดนะคะ แล้วก็เขาก็ต้องใช้เวลากับแต่ละคนในการแก้ปัญหาให้แต่ละคนเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดนึงนะคะ เมื่อกี้แป้งไปต่อแถวใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ เพื่อจะออกตั๋วใบนี้นะคะ ซึ่งนะคะเมื่อเราได้ตั๋วใบนี้มาแล้วนะคะ เราถึงจะสามารถเข้านะคะตมเป็น international ของเขานะคะไปได้นะคะ คืนนี้ยังอีกยาวนานนะคะ คือแป้งอะมีเวลาที่นี่นะคะในการต่อเครื่องเพื่อที่จะไปทบิลิซีนะคะ มีเวลาที่อิสตันบูลอยู่ที่ หก ชั่วโมงนะคะ ก็เลยคิดว่าจะไปหาแคปซูลนอนดีกว่า เพราะว่าไม่ไหวแล้วนะคะ เมื่อวานเนี่ยทำ flight นะคะทำงานทำ flight มาก็ไม่ค่อยได้นอนนะคะ ก็เลยรู้สึกเพลีย แล้วก็คิดว่าถ้ามีเวลามากขนาดนี้นะคะ หก ชั่วโมงก็ไปหาที่หลับที่หลับที่นอนดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะพาไปหาแคปซูลกัน ซึ่งแป้งก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนนะคะ เดี๋ยวลองไปหากัน ซึ่งแคปซูลของเขาที่นี่นะคะ มันจะอยู่ในตัวของ Duty Free นะคะ ก็เดี๋ยวไปลองเดินหาดูกันค่ะ ชื่อว่า Hotel Air นะคะ จะเป็นสีม่วงๆ เดินตามป้ายไปกัน ถึงห้องแล้วนะคะ ก็อันนี้นะคะเป็นเขาน่าจะเรียกว่าแคปซูลหรือว่าจะเป็นแบบว่า hotel เล็กๆและโรงแรมเล็กๆนะคะ ซึ่งเหนื่อยมาก <laughs> เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอนั่งอธิบายก็คือที่นี่นะคะ มันจะคิดตาม rate ชั่วโมงนะคะ ซึ่งเริ่มต้นที่ หนึ่ง ชั่วโมงได้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยแป้งเลือกไปที่ ห้า ชั่วโมงนะคะ ก็เขาคิดราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ยูโรนะคะ ซึ่งก็จะต่างกันไปแล้วแต่ว่าเราอยู่กี่ชั่วโมงราคาก็จะสูงขึ้นตามนั้นนะคะ ซึ่งสภาพแป้งตอนนี้เนี่ยไม่ไหวแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวขอไปนอนก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะ เดี๋ยวจะต้องไป take flight นะคะ ที่นี่นะคะอิสตันบูลแล้วก็ไปที่ ทบิลิซีนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันค่ะพรุ่งนี้